อ่าโอเคฮะกลับมากันต่อเลยนะฮะก็ได้ไปครับเออไอเนี่ยเนี่ย ที่ขุดเหล็กมาเรียบร้อยฮะก็หลังจากที่เมื่อกี้นี้ก็ได้มีคนเรียกนะฮะ ก็ไปหามาเรียบร้อย ก็ได้เคลียร์มาไปเรียบร้อยแล้วดีนะเนี่ยที่เราเออตัดคลิปทันนะไม่งั้นก็ เสียงยาวเลยนะ เราเนี่ยต้องการหินเอาไปทำเป็นสะพานเชื่อมต่อนะฮะแล้วก็ทอดด้วยทอดทอดทอดด้วย ทอดทอด ทอด ทอด พอก่อน เขาต้องขุดใหม่ฮะ ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร จริง อ่า จอเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะจอก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิม ซ่อมอีกนานนะเป็นเดือนก็ทนเล่นไปก่อน ส่งเข้าศูนย์เลยนะศูนย์ แอล จี คือผมเนี่ยใช้ แอล จี นะของ แอล จี แอล จี โอ้ อ่า เสื้อเสื้ออ่ะโอเค แม่บล็อกเดียว ก็ยังจะเอาเนาะ ก็เป็นอาวุธชิ้นชั้นเยี่ยมนะฮะเอาสำหรับเอาไว้สู้กับ อีพวกสเกลิตันบ้าบออะไรนั่นนะฮะ เราจะ เอ้ยไม่ใช่เอาดีกว่าเอา สร้างบ้านบวกไปในเธอเอาแล้วกันนะฮะ ไปเช็ค เฮ้ยยังไปไม่ได้ดิ ไม้ยังไม่พอ เซ็ง เซ็งเป็ก ปิ้นก็ไม่มีฮะก็คือต้องว่าใช้ใช้ไม้เนี่ยรอบๆไม้ยังไม่พอไปไม่ได้ อ่ะงั้นเอาสร้างบ้านบวกเตรียมตัว บวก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 คุณแร่แหละเหมือนเดิมนะ ช่างเถอะ ไปเลยฮ่าฮ่า น่ะเดี๋ยวดูฮะดู ขุดขนาดนี้นะเดี๋ยวดู ไวกว่านะไวกว่า ข้าบอกไวกว่า เล่นไม่ได้ไม่เท่าไหร่จะยึดหมดแล้ว นานฮะนาน หนึ่งบล็อกผ่านไป วักแค่จะมืดแล้ว เยอะแค่จะมืดแล้ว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  เราไม่ต้องกลัวฮะ เราไม่กลัวอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนเดี๋ยวของหล่นอีก ไม่ไหวไม่ไหวหล่นอีกคราวนี้ ไม้เหลือนี่หว่า เราจะไป บูมันกันนะ เป็นใจได้ฮะคือผมเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนใจง่าย เอา อี พี หนึ่งสร้างบ้านให้ฮะแต่ว่าก็แค่มีบูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาทาง จะไปสู้พี่อัปเดตอัปเดตที่มันเหี้ยๆกันนะอ่ะโอเคตรงนี้เลยนะดีดีดีเหมาะเหมาะตรงนี้แหละเหมาะ เอ๋ โอ้โหโอ้บล็อกนะเป็นบล็อกหิมะ มา ข้าเจ้าพร้อมแล้ว โอ้ยยังไม่เกิดอีก ช้า ดูนะผลงานชิ้นนี้อ่ะ เอ๋ หันไปทางนู้นดิ ดูนะว่าเราจะแม่นกันสักแค่ไหน โอ้บะ มันทำไมไม่เกิดวะเฮ้ย เกิดสักทีวะ มันก็มืดนานแล้วนะเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย มันไม่เกิดช่างมัน เราเดินหนีนี่มันเกิดแน่นอน อ่าโอเคฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ การดูวันของเราก็อดเลย อ่าโอเคนะก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะแล้วก็ เอออย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะก็ชื่อแฟนเพจก็แฟนเพจชาวล็อกแหละนะฮะออกมาแล้วฮะหนึ่งตัว ไปก่อนจบคลิป พูดเจ้าเอาเบะเจ้าเห็นไหม นะเดี๋ยวทดสอบกันนะว่าเราจะแม่นสักแค่ไหน อุบะแม่งโดด เขียว บะ อืม ล่วงไปแล้วอ่าโอเคฮะก็ต้องขอ สวัสดีนะฮะอ่า อ่าโอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะอ่าวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ห้าแล้วนะฮะสำหรับการเอาชีวิตรอด อ่า อี พี นี้เราก็อย่างที่บอกไปนะ ลงเลวีนนะ อันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเองเลยโอ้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 เออ ไออะไรเนี่ย ใครไม่ทราบ skeleton เอาอยู่นู่นช่างช่างมันช่างมัน เดี๋ยวขอไปสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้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 ไอ้เหี้ย ตามมาถึงนี่เลย เออ เขาไปจัดการมันกัน เออ ดับโนเถอะเหี้ยดับอะไรมาวะ บะ อ่า พอดีลืมปิดนะฮะ พอดีน้องผมมาเล่นแล้วมันเออมันไปเล่นเซิร์ฟนะมัน ไม่อยากโกงเขาอะโกงไม่ได้ให้เซิร์ฟใช้ mod Too Many Items เปิดเลยลืมปิด ไปไงดีเนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่า หาทางไปยังไม่เจอเลย เออ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปบนนู้นดีกว่า เพราะว่าเห็นไอ้เจ้า skeleton มัน ยืนอยู่แถวๆนี้แหละ อ่า นี่ไงแร่แร่แร่ชนิดวะวะ อย่ามา เขาไม่ต้องการ ตกละวาก็เพราะมึงเหรอเว้ยตายตาย เออ คลิปที่อัดค้างๆไว้ก็มีเพียบเลยนะ นี่ มีไหน ทอง ทอง ทองเนี่ยก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะนอกจากเออตั้งโชว์อย่างเดียวนะแต่ก็ไม่มีใครเห็นแล้วนะนอกจากเรา ไม่ได้เล่นในเซิร์ฟนะอันนี้แบบ เล่นคนเดียวนะ เนี่ย มันจะได้ยินเสียง คนลง spider มันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะฮะขึ้นไปก็ เราไปถึงโน่นกันดีกว่า ส่วนเรื่องท็อต ไม่ต้องห่วง มีเยอะแล้ว รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปนะอ่ะขออนุญาตแป๊บนึง โอเคฮะแค่นี้ก็พอละอ่ะ โอเคมาเล่นกันต่อแล้วนะอ่ะ ปรับหน้าจอนิดหน่อย ไม่ อยากเจอจริงๆ นั่นไงเหี้ย อู้ diamond diamond เจอของดีแล้ว อ๋อมาหมาเสียงใครฮะเสียงใคร โอ้เจอของดี อีเหี้ยเดี๋ยวกูตกลาวานี่นี่นี่ นานๆทีสาเจอของดี อย่ามาทำเสียเที่ยวเว้ย เดี๋ยวขอปักไว้ก่อน มันมันจะได้ไม่เสียผลมา โอ้เสียวเสียวจะมีสักกี่ก้อนเนี่ย เอาก้อนเดียวนะก้อนเดียวอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเปิดเลยนะฮะ จะได้รู้กันนะว่ามันมีกี่ก้อน อย่า อ่า เจอของดีแล้วนะอ่ะไป เสียวมันร่วงจริงๆเลย เสียวร่วงนะเสียวมันร่วง ก็ต้อง พอดีเลยไปตักน้ำกัน ตักน้ำตักน้ำ จากน้ำ เออเรากระโดดมาจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ต้องต่อขึ้นไป เออ เดี๋ยวกูร่วงไอ้เซสเกลดังอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวกูตายเฮ้ย เนื้อเนื้อ เออหยุดพักก่อนหยุดพักก่อน ว้าย มีแค่อันเดียวนะ ถ้าว่างๆจริงเนี่ยผมก็จะมาเล่นกันเองนะอ่ะ อุ้ย เรียก เลยเลยด้วยเอามาเลยฮะไปกันเลย ชับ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  อ๋อ ชับ ไปกลับกันกัน เดี๋ยวจะให้เห็น อ่าโอเค นั่นไงฮะเออโอ้ มาบ่อยจัง ไอ้เหี้ยเออดีแม่งไม่ตาย อ่าเมื่อกี้เอาเดมอน ขอบคุณมากฮะพี่คิปเปอร์ขอบคุณมาก อ๋ออีกหนึ่งก้อนขุดไปเลยขุดได้แล้ว ขอบคุณมากครับพี่คิปเปอร์ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่มาผมคงไม่เจอนะฮะ อยู่ไหนวะค้างคาวอ๋ออันเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย คือมันเป็น มันได้อรรถรสดีนะเล่นลงถ้ำแล้วมันมีค้างคาวนี่เนี่ย อุ้ยเออมันได้อรรถรสดีฮะ ลงถ้ำแล้วมันมีค้างคาวถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ดูยังไงยังไงอยู่นะฮะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือ creeper นะฮะคือ creeper ของเต็มเต็มโอบะ แผ่นแผ่นแผ่นเพลงนะฮะ เอาเฮีย จริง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  ไม่แน่ใจว่าเฮ้ย เออ ไปต่ออ้าลืมลืมเก็บกล่องครับ โชคดีมากฮะ ตอนนี้อยู่ที่ วาย สิบสาม แล้วนะก็ใกล้ วาย สิบสอง แล้วด้วยอ๋อ สีสีสีทิ้งไปเรื่องกัน ของก็เยอะแท้ เจอของดีเลยต้องเก็บนะ เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงไม่ได้ต้องอุดไว้ เห็ดถ้ำนะฮะที่เห็นอยู่ เลือดมาอะไรตรงตอนนี้ตอนนี้ฮะ อ่าก็ลืมบอกไปนะฮะก่อนลงถ้ำเนี่ยเออถ้าเราเคยลงถ้ำแล้วมืดมืดมืด ลืมบอกไปนะคือโอ้ไม่ต้องอดหรอก เวลาเราลงถ้ำเนี่ยเออ โอ้ขึ้นยากแท้อ่ะ อุดไม่อย่างเดียว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวตายฮะเดี๋ยวตาย บัตเทอ ที่เราต้องพกน้ำมาเนี่ยก็เพราะว่านี่ละประเด็นเลยลาวานะลาวา ลาวาเนี่ยคือประเด็นฮะ สมมติว่าเราเจอไอ้ผีธนูอ่ะที่มันชื่อว่า skeleton อ่ะ ยิงสมมติเราอยู่เนี้ยนะ แล้วมันมาข้างหลังอย่างเงี้ย ปักลวงไป สิ่งที่ช่วยได้ก็คือน้ำนะน้ำเนี่ยมันมีคุณสมบัติ อันนี้หลายๆคนก็จะรู้นะน้ำเนี่ยมันมีคุณสมบัติดับไฟอยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นไอ้ ออกซิเจนเออ เออไอ้เหี้ยเออ พอน้ำเนี่ยมันไปโดนไฟปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นหิน obsidian นะฮะแต่ถ้าน้ำ แต่ถ้าไฟเนี่ยมันไปโดนน้ำมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือเขา cobblestone นั่นเอง ไปละไปละไม่อยู่แล้วเว้ย อ่าปักผิด บะของดี เห็ดติดไปด้วย ว้า เสีย ว้า เดี๋ยวมันก็ต้องโผล่มาฮะ คุณโจโจ้ ที่เห็นเสียงนี้เนี่ยก็คือซอมบี้นะฮะ หรือว่าเออ ผีดิบนั่นเอง แต่ถ้า แต่ที่อันอ่านมาไข่มันเขียนว่าผีดิบนะฮะ ไข่เอาไว้เกิดนะสำหรับคนที่เคยเล่นแบบ เออ เสียวจริงๆออกมาก็ไม่ยอมออกมาเนาะ ใกล้พังแล้วด้วยที่ขุด ไอ้เดมอนสองอัน ที่เจอเดมอนไม่ได้เตรียมเลยถ้าเจอสดๆเจอสดๆ เออลืมบอกไป สิ่งที่เจอเนี่ยมันคือเออ diamond ฮะ แล้วก็ เลมอนสามารถขุดได้ ทางที่ดีฮะลงไปที่ วาย สิบสอง เนี่ยก็จะเจอดีหน่อยอ่ะ โอ้เจอจริงๆทางนี้ก็ถือว่าใหญ่มาก ข้างบนนั้นเป็นทางเชื่อมกับเรวีนชัวร์ แล้วก็เนี้ยเนี่ยคือแผ่นเพลงฮะ เดี๋ยวมาสอนหากันอีกทีนะ เดี๋ยวไว้ทำฟาร์มข้าวเสร็จก่อน เดี๋ยวมาสอนหากันอีกที บะ พังหมดแล้ว ตกละวา มาหาใครฮะ หาใครฮะ หา พังหมดแล้วนะที่ขุด โอ้วะที่ยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด ที่ขุดง่ายๆเออที่ ที่ขุดช้าสุดก็คือ เออที่ขุดไม้ กาก ที่ขุดไม้ เร็วขึ้นมาอีกก็คือที่ขุดนี่เลยที่ขุด อีเตอร์หินนะที่ขุดอ่าที่ขุดหินนี่แหละ จะขึ้นเหรอ เร็วต่อมาก็คือที่ขุดหินฮะต่อมาก็คือที่ขุด iron หรือว่าที่ขุดเหล็กนั่นเองฮะ ต่อมาก็คือที่ขุด diamond และที่ทนที่สุดก็คือ diamond และที่กากที่สุดก็คือทองนะไอเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอามาเผาก่อนนะ เอาไปกันต่อเลย ไม่อยากเสียเที่ยวภาษาที่ของดีเยอะละ กันล่วงฮะกันล่วง ชอบนะแคสเกมเนี่ยชอบ แต่ถ้าวันไหน ดูเบื่อไหนแล้วมาแคสเนี่ยอารมณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีหน่อย ที่เห็นว่าคลิปออกมาช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีเน็ตเน็ตมันกากนะฮะเน็ตมันกาก ตั้งไฟวันเดียววันวันแค่แค่วันเดียวก็เสร็จแล้วนะ ถ้าเน็ตมันดีๆเจ็ดเมกอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็ ไอ้ วันเดียวก็เสร็จนะ ก็คืออัดอัดวันนี้ ตั้งไฟวันนี้แล้วก็อัพลงยูทูบวันนี้เลย นะมันก็จะเร็วขึ้นด้วย ความลำบากอยู่ที่เน็ตนะฮะ ไม่ได้อยู่กับตัวผมเลยอัดชงอัดช้าอะไรประมาณนี้ ไม่ได้อยู่กับตัวผมเลยนะฮะ เอ้ยอันนี้ก็คือ redstone ไปละดูอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ redstone เหมือนกัน redstone โอ้ยมันก็ ช่างมันก่อน redstone เนี่ยถ้าลึกลงไปอีกอ่ะ คือ redstone จะเยอะมากนะถ้าลึกลงไปอีกเนี่ย คือจนถึง Y ศูนย์เลยอ่ะอ่ะอ่ะ คือจะออกนอกโลกเลยอ่ะ โอ้ย ยังขุดไม่ได้ มันต้องเป็นที่ขุดเหล็กฮะเดี๋ยวเรามาทำที่ขุดเหล็กกันเลย เนี่ย คือลงไปลึกมากอ่ะจนถึงไอ้ อะไรอ่ะ ถึง bedrock อ่ะ bedrock อ่ะ นะมันก็จะจะจะ เผาอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปโอ้เดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อน แล้วเราก็จะมาอ้อไปแล้วนะไปแล้วใช่ เราทำทางขึ้นก่อน ชิป ชิปชิป บะดีจึง ที่คุณ redstone อ่ะแถวนี้ มาแล้ว แหมมาที่ผืนแล้วมึงอ่ะ เหี้ย อยู่ตรงไหนวะ เข้ามาจะไปตรงนั้น redstone เนี่ยขุดได้เฉพาะที่ขุดหินกับที่ขุด diamond หรือว่าที่ขุดเพชรนั่นเองอ่ะ เนื้อเน่า ว่า ไปไปไปก่อนไปก่อน ลงถ้ำเนี่ยก็พยายามอย่าวิ่งมากนะ อย่าวิ่งมากแต่ว่าถ้าเกิดเรา แบบเก็บมีอาหารไปเยอะอะไรประมาณนี้ก็วิ่งเทินตามสบายนะเพราะว่า บะไม้หมด อะไร อะไรกันเนี่ย อ๋ออ๋อ โอ้ย มาต่อ เนี่ยสมมติว่าถ้าเตรียมมาผมยังแบบถ้าลงยาวเลยอะไรประมาณนี้ก็เตรียมมาเยอะๆนะฮะ เตรียมมาเยอะๆเลย เยอะมากอะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เตรียมมาเนี่ย ก็คืออย่าพยายามอย่าวิ่งมากเดินอย่างนี้ก็พอนะฮะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง อ่าโอเคกลับมากันต่อเลยฮะอ่าก็ไปขุด redstone ขุดกันให้ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ทดสอบให้ดูก่อนสังเกตอ่ะสังเกตดูนะว่าที่ขุดหินโอ้เดี๋ยวร่วง ที่ขุดหินเนี่ยมันจะเออ โอ้ไปขุดข้างบนดีกว่า เหี้ย ที่ขุดหินเนี่ยมันจะขุดได้ประมาณนี้นะเอ้ยไม่ใช่แต่ที่ขุดเหล็กเนี่ยดูฮะ เร็วกว่าเห็นเห็นนะ โอ้รำคาญเสียงที่นี่จังไปไปขุด redstone redstone อ้าย redstone เนี่ยก็คือไม่เก่งเรื่อง redstone เท่าไหร่นะ แต่ถ้าไปเรียนรู้มาเนี่ยก็เก่ง เย้ ไม่ เออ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 อะไรลูกเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูไปตั้งหลักก่อน เออต้องอย่างนี้เด้ เดี๋ยวมาเด้ กากมาเด้ ไอ้กากมาเด้ ไอ้เหี้ยรออะไรอยู่ อื้อ เป็นมุมแล้วดิเหี้ย อ่ะมามุม เดี๋ยวมึงรอให้ อยากได้ธนูจังวะ ได้จากมึงนี่แหละ ไอ้ยี่เค เหี้ย เดมอนกูต้องสองอันสัตว์ ไป ต้องคือจะคับธนูเนี่ยอ้าวอีสัตว์เอ้ย จะคับธนูเนี่ยต้อง มีเส้นใย เออต้องมีเส้นใยหรือว่าใยแมงมุมที่ได้มาจากไอ้โอ้ lapis lapis ที่ได้มาจากไอ้ที่ชื่อไอ้ spider อะนะ ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ spider หรือว่าแมงมุมนั่นเอง โอ้ซอมบี้ ทางที่ดีนะฮะถ้าเล่นเองเนี่ยก็ควรจะปรับแบบ เอ่อ อย่างอ่ะถ้าเป็นภาษาไทยนะก็คือ ปรับไปตรงเนี้ยปลอดภัย ปลอดภัยก็ผมเล่นปั่น normal นะฮะ normal ปานกลาง แต่ถ้าอยากลุยมันอะไรประมาณนี้ก็ปรับเป็น normal หรือว่า หรือว่า hardcore เลย hardcore นี่ก็โหดเกินไปนะฮะ ก็ไม่ควรเล่น hardcore ชิบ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 อ่า redstone lapis เนี่ยก็คืออ๋อ ไปเราเราเห็น redstone นะตรงนู้น ต้องเอาถ้าไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็เจอของดีด้วยฮะ ไอ้ยะ mod X-ray เนี่ยก็เอาไว้ใช้สำหรับ สำหรับเกียนเซิร์ฟเท่านั้นนะฮะ ล้วน ไม่เอาละ redstone ไกลเกิน อ่าโอเคกลับมากันต่อเลยนะก็เมื่อกี้ก็ได้ไปเคลียร์อะไรมานิดหน่อยนะฮะอ่ะ redstone เราไม่เอาละ redstone ตอนนี้เรายังไม่ต้องการนะแต่ถ้าเจอแบบใกล้ๆไม่ต้องเสี่ยงไปเอาอะไรประมาณนี้ก็ ก็ได้นะไม่ เดี๋ยวแบ่งครึ่งไว้ก่อน สำหรับการเออ อีกอย่างไม้ก็จะหมดแล้วด้วยสวยเซ็งเซ็งสวย รู้สึกว่า ลุงโจโจ้เนี่ยกำลังจะข้างใหญ่แล้วฮะ กำลังข้างแล้ว มากันใหญ่เลย ขุดไปก่อนฮะเดี๋ยวเราจะไปบูมอนกัน นี่ก็มีแค่สองตัวมั้งเท่าที่เห็น เย็ดเค อ่าฮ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 ่า คิดคิดโอ้โอ้แฮ่แฮ่แฮ่ ไปทางนี้ยังดีกว่าบะเอ้ยเฮีย creeper ต้องการไปไป เดี๋ยวโอ้ย ไอ้ซับ นี่เคมันไม่เหลือ คุณลุงโจโจ้ ไป ไปดีกว่า อ่าอันนี้เนี่ยก็คือ gunpowder นะฮะที่ drop มาจากไอ้เจ้า creeper ที่มันบึ้มเมื่อกี้ฮะ อ่าอันนี้ก็คือตามแมงมุมนะฮะตามแมงมุมที่ drop มาจากไอ้เจ้า spider อะ เสียงร้องยังมีอยู่เลย โอ้ย เราจะขึ้นไปสำรวจกันฮะ อาจจะเจอของดีก็เป็นไปได้ บะไอ้เหี้ย นี่แหละฮะของดีที่ว่า โน่นทำอีกใหญ่เลย โอเค ซะเลย อะไรนักหนาวะ ไอ้เหี้ย เปิดมาอีก กูไม่ไหวแล้วเว้ยอีซอมบี้อีกเลย เหี้ยแค่ ไม่ไหวแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันจะโอ้โอ้โอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน หลบหลบกันหลบกัน อ่าโอเคฮะก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะอ่าโอเค